ไปดีพี่น้องบ่สุทุกคนมาส่งสุบอนนะจ๊ะเด้อ ไปว่าสิเก็บบักไอ้ส้มผู้รอบที่สามจ้ะ ไปเบิ่งกันเลยจ้าว่าสิได้หลายบ่จ้ะไปะ จ้ะพี่น้องจ๋าสุกงวดนี่นะสุกคักอีดีจ้ะ สัมไปเลยจ้ะสุกจนแตกจ้ะแบบแก่หลายน่ะนะ เดี๋ยวแพรว่าทาเบิ่งตอนแพรว่าเก็บแล้วนะจ๊ะเนาะเพราะว่าอัน มันอันตรายแพรว่าขึ้นจักไอ้นี่ขึ้นในนี่น้ำจ้ะนี่ แพรว่าขึ้น เหยียบบันไดพร้อมจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนเก็บแล้วจ้ะเนาะ
นี่จ้ะพี่น้องจ๋ามาเมืองแม่แพร่จ้ะทายชมพู่
เก็บ
เก็บชมพู่จ้ะ
มาขึ้นมากองมาเนี่ย เข้าไปก่อน ความสุขที่แท้จริงพี่น้องจ๋า ความสุขที่แท้จริงก็คือ ขึ้นปีนปีนไอ้ส้มผู้ไปฝากพี่น้องจ้ะฝากไอ้ อันฝากไปให้ลูกหลานจ้ะ นี่ลูกใหญ่ๆจ้ะ เอาเริ่มไหม้ติฝน
บ่นะ
บ่หนาจังไงเริ่มไหม้เลยนี่
ตอนน้องชายก็ทายแบบขี้เกียจอยู่เลย
ติ
แม่น
เก็บส้มผู้จ้ะพี่น้องจ้ะมาถุงมา ถุงมาเก็บส้มผู้กันค่ะ ลูกใหญ่ๆใหญ่ๆบิ๊กบิ๊กแบ๊กแบ๊กจ้ะ ความสุขของแพรวาจ้ะพี่น้องจ๋าก็คือเก็บชมพู่ฝากพี่ฝากน้องฝากญาติพี่น้องพ่อใหญ่จ้ะ นะคะแต่เสียดายมันปีนี้นะ อัน โรคโความาเนาะจ้ะเนาะก็ได้บ่ได้พ่อใหญ่ได้บ่ได้มาถ้าพ่อใหญ่มาขนไปเป็นรถพุ่นละจ้ะพี่น้องจ๋าขนกลับไปกิน ฟังเล่าวแจกพี่แจกน้องฟังเล่าวเนาะพี่น้องเนาะแป๊บนึงจะได้ได้แพรวาเก็บก่อนแต่ขอเก็บก่อนแต่แป๊บนึงจ้า ความสุขของแพรวาจ้ะพี่น้องจ๋านี่ ความสุขที่แท้จริงของแพรวานะคะ ก็คือเก็บชมพู่แจกพี่แจกน้องแจกญาติพี่น้องแจกลูกแจกหลานพ่อใหญ่จ้ะ ถ้าพ่อใหญ่มา ยังดียังไข่แน่เนาะจ้ะเนาะพ่อใหญ่อัน ให้เก็บพ่อใหญ่ไปกินฟังเล่าจ้ะมึงแน่เพิ่นพี่น้องจ้ะมึงเอาจ้ะ ความดกของเพิ่นจ้ะอันนี้ต้นนี้แล้วจ้ะอันนี้ต้นที่พี่ว่าปีนอยู่ตอนนี้นี่นี่เด้นี่ พี่ว่าปีนด้วยบันไดจ้ะ น้องฝนอยู่ข้างล่างคนจับบันไดให้ หน่วยค่ะหน่วยค่ะลูกค่ะลูกเกือบผู้ค่ะหนู ตาสีอ่อนมาจ้าตาสีอ่อนไหมคะ ไปถามเบิ่งพี่ว่าเก็บก่อนเนาะจ้ะเนาะแป๊บนึงจ้ะ พี่น้องจ๋ามึงแน่นี่ พุ่มนี่
แล้วไปนั้นละ
งามคักงามแน่ได้เก็บทีละลูกจ้ะพี่น้องจ๋า
โอ้ยยิ้มอย่างนี้เอาดาวถึงนะ ถึงจะลุก
เก็บมา
ดูเพื่อคนก็ยังออกครับ
อืม
ไปเป็น
ตอนนี้มันก็งอกอยู่เพราะว่ามันอันนี้
ไปเป็นนักครูเลยจะเป็นคน
อืม
ผมมามักอย่างนี้เลย
วางแผนสิซื้ออัน เฮ็ดคนมาปลูกเลยพี่น้องจ๋า พ่อใหญ่เราบ่อยู่ซื้อดีเด้
เราผมจะ
ในพวงนี่
เดือนกว่าใหญ่ก็พูด
งามบ่จ้ะพี่น้องจ๋างามบ่ งามคักงามแน่งามโพดโพร มาหิวมาโอ้ยคือจอบปัน เอามามานี่นะนี่นะมาทางนี่ให้กับบ่เอามา
โอ้ยมันก็จักรยานมันก็จอด บ่จักรยานมันก็จอดเอากิน
เอามาตั้งในนี้มันสิเฮีย แต่พี่น้องจ๋า
มึงเข้ามานี่จักรยาน
ได้มาสามตะกร้าจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ สองตะกร้าก็คือถังหนึ่ง อันนี้จะถือมาใช่ไหม
ฮะ
อันนี้ขอยถือมามาใส่กันนี่เด้อใส่ตรง ใส่ตรงนั้น
จักอันไหนจับไป
เออดีเลยเออ
อันนี้
อันนี้จะถือมาอันนี้ของอันนี้มันอันหวาน
เออ
เอามาตั้งนี่ยังหวานให้มันดอกถ่ายคลิปนี่อันนี้ก็อันนี้
อันไหนหวาน
หวานเจี๊ยบน่ะ
อันนี้เก็บทีหลังไม่เห็นนะ
โอ้ยอันนี้เก็บที่หลังจะเป็นคนถือมา
ไม่ได้หรอก
จ้ะพี่น้องจ๋า ไปสามถังจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ เดี๋ยวแป๊บมือได้ผ้าเสียมาเลี้ยงมาเลี้ยงให้เบิ่งจ้ะ ไปสามคู่ถังจ้ะมื้อนี้ ลูกเป็นแต่ลูกใหญ่ๆงามๆมื้อนี้พี่น้องบ่แม่นสิบอกเด่นเด้ แนวใหญ่ๆอันนี้สองต้นต้นนี้บานเก็บเลยต้นนี้สิอันจืดๆจ้ะเนี่ยต้นนี้นะ อันนี้จะถือมาอันบ่เนี่ย จะถือมาจะที่เป็นคนเทศใช่ไหม
เออ เออ
เออต้นนี้ นะล่างนี่ล่ะ ล่างไม่
ที่ลองกินนี่กูทั้งดูน้ำหวาน
ทางหวานเจี๊ยบมันต้องว่าลองกินดอกหวาน จ้ะพี่น้องจะแรงเรื่องเลยจ้ะ เพราะว่าใส่ทายสะท้อนแสงเลยเด้อ คนอีกถังหนึ่งไปประมาณสามสิบโลจ้ะมื้อนี้ เก็บจ้ะ อันโลยี่สิบบาทจ้ะพี่น้องจ้าบ่จ้า จ้าคลิปนี้ก็มียังได้ได้อพี่น้องเด้อนี่นี่ลุงเนียนในตะกะไงค่ะอีดี จ้ะคลิปนี้ก็มียังได้จ้าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนเพราะว่าทายสะท้อนแสงในบ่หันมาทางนี้ไว้นี่ เอ่อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดจ้าพี่น้องจ้านี่ แม่บักแง่บักแง่บักแง่จ้าโลละยี่สิบบาทจ้าสนใจทักเลยเลยจ้าแต่ว่าบ่ได้ส่งเด้ มารับเลยเลยอยู่บ้านจ้า จ้า คลิปนี้ก็มีอย่างใดเลยพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปแม่สาระพระกินว่าน้องเนาะ พี่น้องที่เขาเบิ่งคลิปเพื่อว่าขอพบความเจริญรุ่งเรื่องก้าวหน้าใจอย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้ร้ายใจพี่น้องจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า พี่น้องที่เขาขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ที่กำลังที่เขามาติดตามนะจ้ะเด้อเขามาเดี๋ยวก็ถามแพรวานะจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี เก่า ที่แวะเวียนมาเบิ่งให้คลิปให้แพรวาตลอดนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ อันขอบไอ้ขอบใจได้หลายจ้าที่มาอันเบิ่งให้แพรวาจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ มามาเดือกให้นี่ ไปไทย